วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงทฤษฎีของภาค สอง ในหนัง Five Nights at Freddy's นะครับ หรือว่า FNAF Movie นั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็นถึงจุดจบเนื้อเรื่องที่มีการพลิกแพลงไปสู่เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องภาคที่ สอง ได้ครับ โดยในฉากจบของ FNAF เนี่ยเราก็จะได้เห็นจุดจบของ willaim afton แล้วก็หุ่น animatronics อย่างบอนนี่ ชิก้า เฟรดดี้ ฟ็อกซี่ แล้วก็โกลเด้นเฟรดดี้ที่ได้รู้ความจริงว่ากระต่ายสีเหลืองเนี่ยเป็นคนจัดการพวกเขา และถูกจับยัดเข้าไปในร่างของหุ่น animatronics นั่นเอง ซึ่ง willaim afton ก็รู้ดีแล้วครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานั้นเขาเนี่ยจะต้องถูกจัดการแน่นอนโดยถูกระบบสปริงล็อกจัดการเข้าไปนะครับ และเขาก็รู้ดีว่าไอ้ผลงานอันนี้แหละครับที่ทำให้เขาได้สามารถทดสอบในส่วนของตัวการย้ายวิญญาณของเขาเข้าไปอยู่ในชุดสูทแล้วก็เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากจบนี้เวเนซ่าเข้าโรงพยาบาลมีอาการโคม่าและฉากจบที่ไมค์นั้นเข้าไปเยี่ยมเธอก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าในหนังภาคต่อไปนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเวเนซ่ากันแน่ เพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเวเนซ่าเนี่ยเข้ามาหาไมค์ในคืนที่สองหลังจากที่ได้เข้ามาเป็นยามรักษาภายในร้านเฟรดดี้นะครับไมค์เนี่ยจะฝันเห็นกลุ่มเด็กแล้วก็จะโดนฟ็อกซี่ทำร้ายร่างกายจนกระทั่งบาดเจ็บจนเลือดออกเลยเวเนซ่าเองนะครับก็ได้เข้ามาที่หน้าร้านเฟรดดี้แล้วก็กดออดแล้วก็แนะนำไมค์เรื่องเรื่องเหตุการณ์ของการเจอกับเจ้าหุ่นเฟรดดี้แล้วก็บอกถึงสาเหตุบางอย่างด้วยแล้วดูเหมือนว่าเวเนซ่าเนี่ยก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับบาดแผลที่ไมค์โดนฟ็อกซี่โจมตีด้วยนะครับทำให้เธอเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นคนปกติมากๆแล้วก็เป็นตำรวจที่จะมาดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็มาช่วยเหลือไมค์ในคืนนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่าเวเนซ่าในตอนแรกเนี่ยเธอเหมือนจะรู้เรื่องราวของร้านอาหารเฟรดดี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเหมือนกับตัวของผู้เล่นเกม Five Nights at Freddy's ภาคแรกนะครับที่ได้เข้าไปในเกมแต่ว่าก็จะมาสังเกตพวก Easter Egg หรือว่าแผ่นป้ายต่างๆที่มีการอธิบายถึงข้อความของการเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสยองขวัญในร้านอาหาร Freddy Fazbear นะครับแน่นอนว่าเราก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนตัวเวเนซ่ากันต่อว่าการที่เวเนซ่าเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็มาช่วยเหลือไมค์บอกไมค์ว่าในส่วนของโซน Part and Service เนี่ยหุ่น Animatronics พวกนี้เนี่ยมีวิญญาณของเด็กสิงอยู่นะครับแล้วร่างของเด็กเนี่ยก็ได้เข้าไปสิงสู่ในหุ่น Animatronics นะครับและเหตุผลต่อมาคือเวเนซ่าก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่า เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่รู้เหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของฆาตกรอย่าง willaim afton นั่นเองซึ่งเธอก็ได้ชื่อนามสกุลแบบเดียวกับพ่อของเธอคือเวเนซ่าอาฟตันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวเนซ่านั้นได้เฉลยความจริงทุกอย่างให้กับไมค์ครับซึ่งจริงๆแล้วเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าทำให้ไมค์เนี่ยตกใจมากครับกับการแสดงอาการที่โกรธออกมาหลังจากที่โดนเวเนซ่าหลอกมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มเรื่องนั่นเองอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ไมค์เนี่ยโกรธมากกว่าเดิมอีกครับนั่นก็คือแกเรตเนี่ยชอบเล่นเครื่องบินครับและรูปถ่ายที่เวเนซ่ายื่นให้กับไมค์เห็นเนี่ยนั่นก็คือฉากที่เวเนซ่าเนี่ยได้ถือเจ้าตัวเครื่องบินที่น้องชายของเขาแกเรตนั้นได้ใช้อยู่นั่นเองนะครับแน่นอนว่าอาฟตันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีความเจาะจงมากๆนะครับที่ต้องการที่จะใช้ตัวเด็กอย่างแกเรตนะครับเป็นเด็กคนแรกนะครับที่เป็นไปได้ว่าแกเรตเนี่ยน่าจะถูกสังหารเป็นคนแรกแล้วก็กลายเป็นวิญญาณแล้วก็เข้าไปสิงอยู่ในร่างของหุ่น animatronic อย่าง The Puppet ครับซึ่งเป็นหนึ่งในหุ่น animatronic ที่ปกป้องวิญญาณของเด็กนะครับแล้วก็มอบของขวัญให้กับวิญญาณของเด็กๆจนกลายเป็นหุ่น animatronic พวกนี้มีชีวิตขึ้นมานั่นเองแล้วก็คำพูดของในเกม Five Nights at Freddy's ภาคที่สองเนี่ยจะมีคำพูดคำว่า save them นะครับนั่นก็คือเป็นคำพูดของ Puppet ครับที่บอกว่าให้ช่วยเหลือวิญญาณของเด็กที่ถูก willaim afton จัดการไปนั่นเองซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับฉากจบในหนังนะครับที่มีการอธิบายถึงคำว่า come find me นะครับที่จะเป็นการอธิบายถึงตัวละคร Puppet น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องภาคที่สองด้วยครับสิ่งที่น่าแปลกก็คืออาฟตันเนี่ยจงใจขับรถมาเพื่อที่จะจับตัวแกเรตไปสังหารนะครับเป็นไปได้ว่ามันไม่ใช่เป็นเคสแรกนะครับที่เขาจะทำการล่อเด็กเข้าไปในร้านอาหารเฟรดดี้แล้วก็จัดการนั่นเองซึ่งเป็นไปได้ว่าการที่เขาจะล่อเด็กเข้าไปในร้านเฟรดดี้นั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์เคสอื่นๆที่เกิดขึ้นในร้านแล้วนะครับแต่ว่าแกเรตเนี่ยเป็นการจงใจขับรถมาเพื่อจับตัวแกเรตโดยตรงเลยนะครับหมายความว่านี่คือสิ่งที่อาฟตันต้องการที่จะจัดการกับครอบครัวของไมค์สมิธตั้งแต่แรกนะครับเป็นไปได้ว่าพ่อและแม่ของไมค์นั้นน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาฟตันที่จะเหมือนกับในตัวเกมครับที่เด็กคนแรกในตัวเกมที่ถูก willaim afton จัดการไปนั่นก็คือลูกสาวของเฮนรี่ครับเอมิลี่ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คือตัวละครเดียวกันกับ The Puppet นั่นเองนะครับซึ่งเฮนรี่เอมิลี่เนี่ยก็เป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหาร Freddy Fazbear แล้วก็เป็นคนที่สร้างหุ่น animatronics พวกนี้ขึ้นมาด้วยนะครับในหนังเนี่ยจะมีการเล่าถึงครอบครัวอาฟตันที่มีแค่เวเนซ่าเท่านั้นนะครับกับการกับครอบครัวของสมิธเนี่ยจะมีไมค์ที่เป็นพี่ชายคนโตครับแกเรตจะเป็นน้องชายคนกลางแล้วก็แอบบี้ที่จะเป็นน้องสาวคนเล็กนะครับที่จะมีความคล้ายๆคลึงกับครอบครัวอาฟตันที่มีลูกสามคนเหมือนในเกมเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะมีความคล้ายคลึงมากกว่านั้นนี่ครับนั่นก็คือไมค์เนี่ยจะมีการจมเข้าไปอยู่ในความทุกข์หลังจากที่สูญเสียน้องชายไปแกเรตถูกสังหารนะครับและแอบบี้ก็เหมือนจะโดนจับยัดเข้าไปในหุ่น animatronics อย่างเอลล่าครับซึ่งจะเป็นหุ่นที่มีความคล้ายคลึงกับ Circus Baby แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่การสูญเสียของอลิซาเบธอาฟตันนะครับลูกของ willaim afton ที่ถูกจับยัดเข้าไปในหุ่นของ Circus Baby นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีความคล้ายๆกันแล้วก็มีความตรงข้ามกันนะครับในขณะที่ในหนังเนี่ยตัวละครอย่าง willaim afton เนี่ยจะมีลูกคนเดียวครับนั่นก็คือเวเนซ่าอาฟตันในขณะที่ในตัวเกมเนี่ยเฮนรี่เอมิลี่เนี่ยก็มีลูกสาวคนเดียวเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวชาโอเลตเอมิลี่นั่นเองนะครับที่น่าสนใจก็คือ หน้าตาของพ่อของไมค์นะครับก็มีความคล้ายคลึงกับฉากของคนที่ซ่อมหุ่น animatronics ในตอนที่ไมค์เนี่ยได้เปิดเทปในตอนแรกด้วยนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นการตีความทฤษฎีที่เป็นเหตุผลที่ willaim afton เนี่ยต้องการเจาะจงมาจัดการกับครอบครัวสมิธก็เป็นได้นะครับด้วยสาเหตุนี้นั่นเองสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นคือบทสนทนาของเวเนซ่ากับไมค์นะครับที่ได้บอกสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชายและหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็เสียชีวิตตามนะครับแล้วเหมือนกับว่าพ่อเนี่ยจะทนไม่ไหวแล้วก็ได้ทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้ก็คือว่าการที่ครอบครัวอย่างสมิธแล้วก็พ่อของไมค์เนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหาร Freddy Fazbear ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ยังอาจจะยังไม่ได้มีการเล่าในเนื้อเรื่องของภาคนี้แต่ว่าในเรื่องภาคที่สองเนี่ยน่าจะมีการเล่าแบบเพิ่มเติมแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเวเนซ่าที่อยู่ในอาการโคม่าเนี่ยอาจจะมีการเล่าเนื้อเรื่องที่จะมีการนำเอาตัวเกม FNAF ภาคที่สี่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้นะครับการที่เนื้อเรื่องเนี่ยยังคงเล่นเกี่ยวกับทฤษฎีความฝันเนี่ยก็ยังคงมีการน่าจะนำไปสู่เรื่องราวในฝันร้ายแบบในเกม FNAF ภาคที่สี่ด้วยครับแล้วก็การที่มีการเปลี่ยนทฤษฎีความฝันเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มทฤษฎีการเปลี่ยนบุคลิกแบบในเวเนซ่าที่เกิดขึ้นใน FNAF Security Breach Ruin ก็เป็นได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะทำให้เวเนซ่าเนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นสองบุคลิกขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นตัวร้ายในหนังภาคที่สองก็เป็นได้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับก็นี่อาจจะเป็นการตีความเฉยๆว่าแกเรตน่าจะเป็น The Puppet เวเนซ่าจะมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในเนื้อเรื่องภาคที่สองและน่าจะเป็นตัวละครสำคัญที่น่าจะเข้าไปในฝันแล้วก็มีการเปลี่ยนบุคลิกกันก็เป็นได้นะครับส่วนอาฟตันก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ผมสนใจมากกว่านั้นคือไมค์เนี่ยแล้วก็เหตุการณ์คนในครอบครัวของเขาเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เหตุการณ์มันมีการตาลปัตรในเรื่องภาคที่สองก็เป็นได้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกัน